สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Bird Wizard นะครับ ก็ไม่ได้ลงคลิปนานมาก วันนี้ก็จะมาลงคลิป ว่าถ้าสมมุติเราไปเล่นสาย Stave Crasher แบบเต็มตัวเนี่ย แล้วดันของเยอะๆเนี่ย ประสิทธิภาพการยิง bolt หรือการใช้ Stave Crasher เนี่ย มันจะดีหรือมีประสิทธิภาพแค่ไหนก็เริ่มจากสกิล Stave Crasher เนาะ ตัวสกิลบอกว่าสร้าง damage แบบไร้ธาตุแก่ศัตรูหนึ่งคน damage ที่ได้จะคิดจาก defense ของศัตรูและ Magic Attack ของผู้ใช้ ห <coughs> มายความว่าถ้าเรามีเอ่อ Magic Attack สูงและ Defense ของศัตรูที่น้อยเนี่ย มันก็จะได้ damage สูง แต่ว่าตัวสกิลเนี่ยเขาไม่ได้รุนแรงอะไรมาก ตัวสกิลเนี่ยจะต้อง combo กับประดับนะครับ ประดับอันนี้คือประดับ wizard นะครับ อันเก่าเลยก็บอกว่า Dex บวกสาม Int บวกสามนะครับ เพิ่มดาว damage ทางเวทต่อศัตรูทุกขนาดนะครับ เป็นโจมตีขนาด แล้วก็บอกว่าทุกๆสอง job เนี่ยจะลด delay หลังใช้สกิล หนึ่งเปอร์เซ็นต์สูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์หมายความว่าถ้า job หกสิบปุ๊บ ก็จะได้ลด delay สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งตัว delay เนี่ยมันจะเป็นเอ่อมันจะเป็นระยะเวลาที่เราใช้สกิลเสร็จแล้วเนี่ย มันจะเป็นระยะเวลาที่เรารอใช้สกิลถัดไปนะครับอ่าถ้าสมมุติผมลองใช้ Storm Gust นะครับอ่าเราจะเห็นได้ว่ามันจะมีหลอดใช่ไหมครับ อยู่ตรงมันจะมีแถบสีดำๆตรงนี้อยู่ที่สกิลหมายความว่าตรงนั้นแหละคือเวลา delay ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือในสกิลของ Stave Crasher นะครับ ที่ combo กับประดับเวทเนี่ยเขาบอกว่า ขอย้ายนิดนึงนะทุกๆสาม base เนี่ยขอโทษครับเขาบอกเมื่อใช้ Stave Crasher เนี่ยมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่สกิล Fire Bolt Lightning Bolt แล้วก็ Cold Bolt รวมถึง Soul Strike เนี่ยจะทำงานตามเลเวลของสกิลที่เรียนรู้ไว้ ซึ่งสกิล Fire Bolt Lightning Bolt แล้วก็ Cold Bolt เนี่ยทาง จี จี ที เขาได้ตัดตัว delay ออกไปแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากเล่นสาย Stave Crasher แบบรัวๆ สามารถอัพสกิลได้แค่เพียงสามารถอัพสกิลเพียง Fire Bolt Lightning Bolt และ Cold Bolt เนี่ยก็สามารถรัวได้แล้ว แต่ถ้าเกิดใครอยากเล่น Soul Strike ด้วยแบบ Full Damage เลย ในสาย Stave Crasher ก็จะต้องทำการหาของที่สามารถลด delay ได้ ซึ่งในที่นี้ผมแนะนำว่าเราควรจะลด delay ตั้งแต่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะครับ ก็ของผมตอนนี้ก็จะมีหมวกด้วงเนาะ หมวกด้วง ตรงนี้เขาบอกว่าทุกๆทุกๆสองการอัปเกรดจะได้ เอ็ม เอ็กซ์ Tag บวกสิบ แล้วก็ลด delay หลังใช้สกิลสอง ถ้าเราตีบวกลงเลขคู่หมายความว่าเราจะได้ลด delay หนึ่งเปอร์เซ็นต์ทุกๆการตีบวกนะครับ แต่ถ้าสมมุติเราตีบวกลงเลขคี่เนี่ยมันก็จะหายไป สองเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ อ่าผมอัปเกรดถึงบวกสิบเนาะหมวกของผมได้ลด delay อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับบวกสิบได้มาสิบ บวกอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับหมวกใบเดียว อันที่สอง เป็นเสื้อม่วงนะครับ เสื้อม่วงเนี่ยบวก all stat หนึ่ง เอ่อ ได้รับ damage จาก poison และ damage จากพวกเผ่า insect เพิ่มขึ้นอ่านี้ เป็นข้อเสียของเสื้อ ได้ เอ็ม เอ ที เค นะครับ สามสิบ เพิ่ม damage อีกต่อทุกเผ่าเนี่ยอีก สามเปอร์เซ็นต์ เป็นคนละตัวคูณกับตัวประดับเนาะ เมื่ออัปเกรดถึง เจ็ด ได้ลด delay สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าบวก เก้า M Attack บวกอีก หกสิบ เท่ากับได้ M Attack เก้าสิบ นะครับ เสื้อตัวเดียว ทีนี้ตัวนี้ได้ delay สิบ หมวกรวมกับหมวกที่ ได้ delay อีก สิบห้า กลายเป็น ยี่สิบห้า แล้วก็ประดับ ของ High Wizard นะครับ combo ของประดับ High Wizard บอกว่าเมื่อสวมใส่ตัว มือกับตัวโล่เนี่ยจะได้รับ global delay หรือ delay ตรงนี้เนี่ยอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าตรงนี้ สิบห้า บวกสิบ เป็น ยี่สิบห้า บวกอีก ห้า เป็น สามสิบ ถูกไหมครับ แล้วก็ ประดับ ได้ลดตาม job นะครับ สูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ผมก็จะได้ delay ทั้งหมด สามสิบ หกสิบ รวมกันอีก สามสิบ เป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นผมจะสามารถ ใช้ Stave Crasher โดยที่ รวมกับ Soul Strike ได้ อย่าง ต่อเนื่องแล้วนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นการยิงนะครับ สมมติเรายิงครั้งหนึ่งจะเห็นได้ว่าหลอดตรงนี้แทบไม่มีเลย สำหรับ delay เก้าสิบ นะครับต่อให้ออก Soul Strike ก็แทบไม่ออกเลยเห็นไหมครับ ทีนี้ ผม จะลองดูว่ามันรัวได้แค่ไหน ปึ๊บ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 เห็นไหมครับ ผมสามารถรัวได้เรื่อยๆเลยสำหรับการลด delay เก้าสิบ ทีนี้คำถามผมก็คือ มันรุนแรงแค่ไหนล่ะ อ่าผมก็ได้เปิดหน้าต่างมาแล้วเนาะ อ่ะเอาตัวที่ มันไม่แพ้อะไรเราเลยดีกว่าอ่าอย่างเช่นตัวนี้ ปึ๊บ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 อ่าไฟโบออกดอกละ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบห้า รวมกันสิบดอกเท่ากับ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยแปดสิบ หมื่นสี่พันแปดร้อยห้าสิบ เนาะ อ่ะ ปึ๊บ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 มีทั้ง Lightning ออกก็คือ หนึ่งพันสามร้อย เนาะแล้วก็ตัว ไฟโบออกเป็น หนึ่งพันหกร้อย รวมกันเป็น สองพันเก้าร้อย นะครับก็ คูณสิบเข้าไปก็เป็น สองหมื่นเก้าพัน อ่ามันก็จะมี damage ด้วยความที่ผมดัน damage ธาตุน้ำถ้าเรารัวปุ๊บเราก็จะเห็น มันรัวขนาดนี้เลย ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าตัวเลขที่ออกมาสูงสุดก็คือ สองพันห้าร้อย เนาะอันนี้จะเป็น damage ของโคโบเพราะว่าตัวผมเป็นสาย Storm Gust เนาะ อ่าทีนี้แล้ว damage ขนาดนี้ใช้งานจริงได้แค่ไหน อ่าผมก็จะลองไป test ให้ดูนะครับใน ส่วนของโลกใหม่จะไปตี golem ให้ดูเนาะว่า damage เนี่ยมันดีมากน้อยแค่ โอเค ผมก็มาถึงแล้วนะครับ map golem โลกใหม่ซึ่งเป็น map ยอดนิยมสำหรับการเก็บเลเวลนะครับ golem ตัวนี้คือ Badium Golem ซึ่งมีเลือดประมาณ สี่หมื่นห้าพัน สี่หมื่นหกพัน เราลองมาดูกันว่า เราจะสามารถโจมตีมันหรือฆ่ามันได้เร็วแค่ไหนนะครับ อ่า buff ก่อนเนาะแล้วก็ออกลุย อ่าอ่าทีทาทาโชก่อนก็ได้อ่ะ เรียกว่ามอนละลายไปเลยครับเห็นไหมครับชุดเดียว เรียกว่ามอนละลายเลย แทบจะเรียกว่า หายไปในพริบตาสำหรับ monster ที่ โดนเรา Stave Crasher ใส่เห็นไหมครับ ซึ่ง Stave Crasher มีการใช้ เอส พี น้อยมาก แปด หน่วยเท่านั้นนะครับแล้ว damage รุนแรงมาก ที่เห็นนั่นก็คือ damage ออกมาแป๊บเดียวแล้ว monster ตายเลย เนี่ยครับ monster ตายเลยแค่นี้เลย เพราะฉะนั้นจริงการดันสาย Stave Crasher ให้สุดจริงๆก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างดีนะครับเพราะว่า ตัว damage จากโบหรืออะไรที่เรา buff buff มาเนี่ยค่อนข้างสูงแล้วเอาไปใช้ได้จริงได้นะครับอย่างที่ผมยิงให้ดูนะครับตรงนี้ปึ้มปึ้ม ถ้าตรงนี้ผมแจมใครก็ขอโทษด้วยเนาะ อ่าแต่จะมาให้ดูว่าสาย Stave Crasher จริงๆแล้วก็ค่อนข้างรุนแรงนะครับถ้าสมมุติเรา อัพของ ที่มันสูงหรือว่าของที่มันถึงจริงๆแต่ข้อเสียจริงๆของ Stave Crasher จริงๆมันก็เปลือง point นะครับเพราะเราอัพโบทุกสายสิบเลย อ่านี้เราก็สามารถเห็นไหมว่ายิงแป๊บเดียวมอนละลาย ทำให้แบบ รี damage ได้ค่อนข้างสูงเลย สำหรับ skill Stave Crasher อุ้ยนี่ขอ Storm Gust หน่อย เห็นไหมครับอันนี้ก็เป็น damage ที่ได้จาก Stave Crasher หลังจากทำการอัพ ก็จากในคลิปนะครับก็จะเห็นได้ว่าตัว Stave Crasher จริงๆถ้าสมมติเราดัน damage ไปได้สูงๆเนี่ยมันจะเป็น skill ที่ค่อนข้างมีอานุภาพร้ายแรงมากๆเพราะว่า ด้วย เอส พี ที่ใช้เพียงแปดหน่วย แล้วก็ requirement ของ skill เนี่ยมีแค่อย่างเดียวคือ increase เอส พี recovery หรือฟื้น เอส พี เนี่ยเพียงแค่หน่วยเดียวเนาะ แต่ว่าจะมีข้อเสียในแง่ของการอัพ skill โบต่างๆเนี่ยให้ครบสิบรวมถึง Soul Strike ถ้าเราจะทำ full op เนาะ ซึ่งเปลือง point ค่อนข้างมากๆทีเดียวถ้าเกิดใครอยากเล่นสายนี้ก็แนะนำให้อัพ status เน้น AGI แล้วก็ INT นะครับตรงนี้ผมอัพ INT เก้าสิบเก้าเนาะ DEX ยี่สิบเอ็ดรวมกันได้หนึ่งร้อยยี่สิบก็คือจะได้ใช้กับปากม็อบสกาฟตรงนี้นะครับ แล้วก็ VIT สี่สิบห้านะครับมีเลือดไว้บ้างแล้วก็ AGI แปดสิบห้าก็ค่อนข้างสูงอยู่ สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้ครับ ถ้าสมมติใครชอบก็กดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันนะครับ จะได้ออกคลิปอีก อันนี้ผมไม่ได้ทำคลิปมากๆก็ขออภัยด้วยครับ สวัสดีครับ